กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสู่คน สบายดีพี่น้องพังลาวพังไทยหรือว่า FC เก่า FC ใหม่เนาะโดยขอกราบสบายดี กับมานี่กับพี่น้องเนาะมาพบกับพ่อกับสาวลัดดาอีกวันนี้พี่น้องกับสาวลัดดากับบ่ได้ไปทางไหนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย กับมานี่กับพี่น้องเนาะสาวลัดดากะ เพิ่งไปหาหน่อไม้มาพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะซึ่งสารดาก็ไปหน้าอีกทงหนึ่งนั่นแหละพี่น้องไปหาหน่อไม้มากะ ได้หน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้เนาะ ว้าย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  <laughs> เดี๋ยวใส่เบิ่งพี่น้องเนาะหน่อไม้ ที่สารดาหามาบางอย่างนี่เนาะ นี่ทุกคน เป็นยังไงบ้างจ๊ะ หน่อไม้เนาะ ที่สารดาหามา จะเป็นหน่อไม้ไผ่พี่น้องเลย หน่อไม้ไผ่เนาะ กันมานี่กับสิเกงหน่อไม้เพื่อนพี่น้องเลย ไปหาหน่อไม้มาแล้วเนาะเบิ่งโตดมันพี่น้อง โคตรใหญ่เลย หน่อไม้ไผ่พี่น้อง หากำลังสีออกเนาะ กะพอได้เกงอยู่พี่น้องเลย โดยกะมานี่กะสิมาแกะหน่อไม้ เกงกันเลยพี่น้องเนาะเพราะว่ามันกะสีเที่ยงแล้วเนาะ หรือว่า10 โมงปลายจะเข้า11 โมงนั่นแหละพี่น้องเลยโดยกระทางสารดากะ บ่ได้ไปทางใดพี่น้อง2 มื้อแล้วเนาะกะปลูกมันซอยแม่เพิ่นพี่น้องเลย ก็บ่ได้ไปเนาะ กะมื้อนี้กะบ่ได้ปลูกพี่น้องเลย สารดาลง หากะมาแต่หน้าทงนั่นเนาะก็คือสิเฮ็ดกินสะก้อนพี่น้องเลยเฮ็ดกินไว้สะก้อนเนาะแต่กะ ทางทะเมเพิ่นขึ้นมารอบเที่ยงกะ สารดาก็สิได้ลงไปปลูกมันเพิ่นพี่น้องเลย โดย หน่อไม้กะมีตัวขาวตัวดำเลยพี่น้องเลย ว่ามันเป็นหน่อไม้อันนี้เนาะ เอิ้นหน่อไม้ไผ่พี่น้องเนาะ ก็ได้อยู่บ่ได้พี่น้องเลยพอได้เก่ง แซ่บๆ มี FC เนาะที่ถามมาว่า เห็นคลิปของบ่าวเอที่เอา คลิปลงมือนั่นเนาะ FC บอกว่า ทำไมสาวลัดดาเพิ่งท้องมาสั่นพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้กะ สาวลัดดากะ ท้องได้จังใดกับบ่ฮู้พ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าสาเหตุมันกะ ตั้งแต่เฮาปะกันเนาะกะสาวลัดดากะ บ่ได้ไปตรวจรอบเดือนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นนั่น ที่สาวลัดดาปะกับบ่าวเอเพิ่นเนาะก็คือสาวลัดดาสิมาบอกในคลิปนี้เด้อเนาะพี่น้องเนาะก็สิบ่เว้าหลายเนาะเดี๋ยวมันสิยาวพี่น้องเอ้ยถ้าว่า FC เนาะติดตามและรับชมช่องสาวลัดดาอยู่ตลอด ก็น่าสิฮู้ดีเนาะ ว่าสาวลัดดาสิ อันนั้นแบบไรพี่น้องเนาะก็คือทางสาวลัดดาได้ออกมาพูดคุย มื้อนั่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่ได้ออกมาแบบ อยากให้เบาเอมารับผิดชอบบ่ ก็สาวลัดดาบ่ได้บอกให้เบาเอมารับผิดชอบเนาะเพราะว่า ลูกของสารดาเกิดมากับสารดาก็สิเลี้ยงเองนะก็แค่แจ้งอยากให้ฮู้ซื่อๆพ่อแม่พี่น้องเนาะ และก็อยากให้ทุกคนฮู้เนาะและ ถ้าว่าสารดาก็เป็นคนแบบ ไปถ่ายคลิปถ่ายงานเนาะถ้าว่าหมู่คู่ถามว่าเอ้า เจ้าไปท่องกับไผมาหมู่ก็สิถามจังซี่หรือว่าชาวบ้านก็สินินทาสารดาบ่ดีพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ว่าท่องได้จังใดบ่มีผัวก็ท่องหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยออกมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องเนาะได้รับรู้นำกันมื้อนั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่อยากให้แตกตื่นเนาะว่าสารดาท้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะท้อง6 เดือนจะเข้า7แล้วล่ะเพราะว่า หมอเพิ่นก็บ่มั่นใจปานใดเนาะว่าเดี๋ยวสารดาว่าจะไปตรวจอีกรอบใหม่อยู่พี่น้องเอ้ย โดย กะ เลย ออกมาชี้แจงให้ ทุกคนได้ฮู้นำกันซื่อๆพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่าสารดาบ่ได้หวังให้เบาเอเพิ่นมารับผิดชอบก็คือบ่ได้ให้เพิ่นมาพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยถึงว่าสิเป็นลูกเพิ่นบ่หรือว่าบ่แม่นลูกเพิ่นก็แล้วแต่เพิ่นพี่น้องเนาะก็ทางสารดาก็บ่ได้เรียกร้องเอาหรือว่าเรียกร้องให้เพิ่นมารับผิดชอบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็แค่อยากแจ้งให้ FC ทุกคนได้ฮู้นำกันซื่อๆเนาะ มันจังบ่แตกตื่นเพราะว่าสารดาก็ไปถ่ายคลิปถ่ายงานพ่อแม่พี่น้องก็คือเว้านั่นแหละเนาะโดยถ้าว่าบ่บอกก็ คนก็น่าสินินทาสารดาบ่ดีเนาะ โดย กา เห็น FC คอมเมนต์มาหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเอ้าเป็นหยังสารดาคือว่าท้อง ทั้งที่สารดากับเบาเอเลิกกันสิ เบาเอว่าเลิกกันเป็นปีแล้ว อันแท้จริงมันยังบ่ทันฮอดปีพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือตอนที่สารดาเลิกกันกับเบาเอเพิ่นหั่น มันจะเป็นเดือน9เดือน10ของอันมา ของลาวเฮาเนาะก็คือ ช่วงลำนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือถ้าเป็นเดือน8ถ้าว่าเดือน9แล้วก็จะเป็นเดือน8ไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็ เดือน 8 ไทยหรือว่าเดือน 9 หาเดือน 10 นี่สาวลัดดากะ รอบเดือนตอนนั้นมากะ มันแบบกระปิดกระปอยแบบมันเพิ่นถ้าว่าเพิ่นเอิ้นเพิ่นก็ว่าสิว่าเอิ้น ล้างหัวลูกประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวลัดดาก็บ่ได้สังเกตเบิ่งแค่ว่า หน้ามันสิแบบ ร่างกายของเฮาน่าสิคิดหลายหรือว่าพักผ่อนบ่เพียงพอปานนั้น ประมาณนั้นพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวลัดดาก็เลยบ่ได้มาตรวจนะพี่น้องเอ้ย ก็จนมาฮอดซุมื้อนี้เนาะ ก็เลยฮู้ว่าตัวเองท้อง ก็ มื้อนั้นไปตรวจพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สาวลัดดาก็เมื่อยนี่แหละ เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ยเนาะก็เมื่อยแฮงก็เลยไป โรงพยาบาลเนาะก็เลยเพิ่นตรวจว่าหน้าสีอ่อนแอเพราะเด็กน้อยนะพี่น้องเพราะว่าสาวลัดดาก็บ่ฮู้เนาะ ว่าช่วง ระยะหลังๆนี่สาวลัดดาบ่สบายบ่อยนะพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ก็ คือสิประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ยก็คือทางสาวลัดดาก็ บ่ไล่มาแบบอยากให้เว้าเอเพิ่นรับผิดชอบเนาะก็คือสาวลัดดาบ่ได้อยากให้เพิ่นรับผิดชอบดอกพี่น้องเอ้ย ก็แค่ออกมาชี้แจงให้ทุกคนได้รับรู้นำกันซื่อๆเนาะเพราะว่าเฮาก็ เลิกกันตั้งโดนแล้วก็คือเพิ่นก็คือสิบ่รับดอกพี่น้องเนาะโดยก็สาวลัดดาก็คิดไว้แล้วล่ะ ว่าแนวใดก็ ลูกเกิดมาแล้วก็ต้องเลี้ยงนะพี่น้องเนาะอย่างน้อยก็ ยังมีพ่อมีแม่เนาะที่เพิ่นสิคอยพึ่งพาอาศัยเฮาพี่น้องเอ้ย หรือว่าเฮาสิพึ่งพาอาศัยเพิ่นเนาะเพราะว่าเฮาก็ ไปถ่ายคลิปถ่ายงานเป็นสะพานบุญให้ทุก ทุกอันว่าคนที่อยากได้พี่น้องเนาะว่าทุกข์ยากลำบากนั่นแหละ ก็คือทางสาวลัดดาก็พึ่งทางแม่เนาะ ก็บ่ได้หวังทางเบาเอเพิ่นมารับผิดชอบดอก ก็แค่อยากให้ทุกคนได้ฮู้กันซื่อๆเนาะ ว่ามันจะเป็น ลูกของสาวลัดดาเกิดมาบ่มีพ่อก็ตามพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สาวลัดดาก็รับเลี้ยงคือเก่าพี่น้องเนาะ โดย ก็บ่ได้มีอีหยังพ่อแม่พี่น้องที่ออกมาพูดมื้อนั้นกันเนาะเพราะว่าสาวลัดดาก็บ่ได้เอ่ยชื่อเพิ่นมื้อนั้นเนาะแต่ว่ามามื้อนั้น เห็นในคลิปที่น้าสาวเพิ่นว่าเพิ่นออกมาเอ่ยชื่อของสาวลัดดากับสาวนวลเพิ่นเนาะ ที่ออกมาพูดคุยนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นก็ออกมาสั่งให้ ทางสาวนวลเพิ่นลบคลิปนั่นถิ่มพ่อแม่พี่น้องเลยหลังจากลบถิ่มแล้วบัด โทรแชทมาถามใหม่ว่าสาวนวลเพิ่นลบคลิปถิ่มแล้วบ่ สาวนวลว่าบ่อยากมีเรื่องกับเจ้าก็เลยถ้าเจ้าสั่งมาแล้วก็ลบถิ่มนะพี่น้องเนาะก็คือบ่อยากมีเรื่องมีราวกันเนาะ โดย กระทั่งที่เฮากับบ่ได้เอ่ยชื่อเพิ่นว่าพอเด็กเป็นไผเนาะ ก็สาวลดาก็บ่ได้เอ่ยชื่อพ่อแม่พี่น้องมื้อนั้นเนาะโดย กับมื้อนี้ก็สาวลดาก็สิมาแจ้งในคลิปนี้เลยเนาะเพราะว่าทางสาวลดาก็สิบ่เว้าหลายพี่น้องเลยก็แค่อยากให้ FC ทุกคนเนาะอย่าเข้าใจผิดว่าสาวลดา แบบ ท้องบ่มี ท้องได้จังใดอันว่า หลังจากที่เลิกกันสิเป็นปีแล้วนะพี่น้องเลยเนาะ อันนี้สาวลัดดากะบ่ฮู้นำตัวเองเนาะว่าท้องได้จังได กะตลอดที่ผ่านมาสาวลัดดากะบ่เคยคุมเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้กินยาคุมเนาะ โดยก็คือ ปล่อยตลอดพี่น้องเอ้ยก็คือบ่ได้กินนะพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินยาเนาะ ก็คือนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็บ่ฮู้ว่ามันอยู่ได้จังใดเนาะช่วงนั้นก็สาวลัดดาก็บ่ได้เอะใจว่าแค่รอบเดือนเจ้าของมาแบบ กระปิดกระปอยนะพี่น้องเอ้ย มันก็บ่ได้ไปตรวจเบิ่งร่างกายของตัวเองเนาะก็คิดว่าเจ้าของบ่แข็งแรงหรือว่า พักผ่อนบ่เพียงพอนั่นเองพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ไปตรวจเนาะ โดย ถ้าว่า FC เนาะที่ติดตามและรับชมคอมเมนต์ที่คลิปสาวลัดดาตลอดเนาะ ว่าเป็นจังคือว่าเลิกได้ยินบางเอว่าเลิกกันเป็นปีแล้ว ก็ยังบ่ทันฮอดปีพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็เพิ่งสิ อันนี้ก็สิเป็นเดือน 5ไทยเนาะสิเป็นเดือน6ลาวพ่อแม่พี่น้องเลย ที่เขาเลิกกันมันก็สิเป็นเดือน 9หาเดือน10นะพี่น้องเลยเนาะมันก็จะเป็นเดือนลาวนั่นกับพี่น้องเลย เดือน9เดือน10เนาะก็เข้ากำลังสิลำหน้ากำลังสิแล้วนะพี่น้องเลยเนาะ ก็เลยระยะห่างกันเนาะ ตอนนั้นที่เพิ่นเช่นใบยาห้ามมันก็จะเป็นเดือน8พ่อแม่พี่น้องเลย เดือน8ของลาวเอ้ยของไทยพี่น้องเนาะก็จะเป็นเดือน9ของลาวพี่น้องเลย โดยก็คือลำให้ลำหน้ามันก็ใกล้สิแล้วแล้วหั้นนะเนาะ ก็คือสิบ่มีหยังหลายพี่น้องเลยก็คือทางสารดาก็บ่อยากให้ FC เนาะแตกตื่น สารดาไว้พี่น้องเลยก็เลยออกมาชี้แจงให้ FC ทุกคนได้ฮู้นำกันซื่อๆเนาะพี่น้องเลย ว่าสาเหตุปลายต้นหรือว่า อหย่างมันเป็นแบบใดพี่น้องเลยเนาะก็คืออยากให้ทุกคนได้ฮู้กันซื่อๆเนาะ บ่ได้บังให้ทางบ่าวเอเพิ่นมารับผิดชอบพ่อแม่พี่น้องเลย โดยที่สารดาพูดคุยมากันเมื่อนั้นกะ มันก็เป็นความจริงอยู่พี่น้องเลย ป้าพี่น้องเลย ก็คือสิประมาณนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะก็บ่อยากให้แตกตื่นเด้อพี่น้องเลย ก็สารดากะ บ่ได้บังคับให้เพิ่นมารับผิดชอบอยากให้บ่าวเอเพิ่นมาเป็นพ่อเนาะบ่ได้อยากให้เพิ่นมาพี่น้องเลยก็คือเลิกลากันไปแล้วก็คือให้มันบิดมันบางเนาะพี่น้องเนาะก็คือเลิกลากันแล้วก็ เลิกลากันไปพี่น้องเลยเนาะโดย ก็บ่ได้อยากให้เพิ่นมาแบบพัวพันกับเฮาอีกนะพี่น้องเลย ก็เฮาก็แค่แจ้งข่าวให้ทุกคนได้ฮู้นำกันซื่อๆเนาะ แบบแจ้งข่าวให้แบบ ชาวบ้านจังบ่นินทานะพี่น้องว่าสารดาท้องบ่มีพ่อเนาะก็แค่มันก็มีพ่ออยู่แต่ว่าพ่อบ่อยู่นำซื่อๆเนาะก็คือเฮาได้เลิกลากันไปแล้วนะพี่น้องเอ้ย โดย ก็ตอนนี้ก็แกะน้ำมันก็สิเดียวแล้วพี่น้องเอ้ยเว้าก็หลายหลายเนาะ โดยสารดาก็เป็นคนเว้าเป็นอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย บางคนก็คอมเมนต์มาหลายเนาะว่าสารดาตอแหลเพิ่นแบบพี่น้องเอ้ยสตอแหลเพิ่นแบบ ก็บ่ได้แม่นว่าสารดาตอแหลพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือความจริงเนาะไผบ่ฮู้ไผพี่น้องเอ้ย สารดาที่ออกมาแจ้งก็คือแบบนั้นแหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้อยากให้ ทางนั่นเนาะมารับผิดชอบหรอก ก็แค่แจ้งอยากให้ผู้ทุกคนได้ฮู้นำกันซื่อๆเนาะ ว่าสารดาได้ท้องหั้นนะพี่น้องเอ้ยหรือว่า ท้องน้ำดัง ปะกันพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิแก้น้ำใหม่ไปก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวมันสิเสียเวลาเนาะก็ฝาก FC ทุกคนเนาะที่เขาติดตามและรับชมคลิปของสารดากะ ฝากคลิปนี้เนาะก็อยากให้ ทุกคนได้รับรู้นำกันพี่น้องเนาะก็คือทางสารดานี่ก็บ่ได้ บังคับให้ทางเบาเอเพิ่นเนาะมารับผิดชอบดอกพี่น้องเนาะโดยหรือว่าสามีเก่าของสารดาที่ได้เลิกลากันไปนั่นแหละพี่น้องเลย โดยก็บ่ได้อยากให้เพิ่นแบบอันนั้นเนาะ ก็ให้เพิ่น เฮ็ดหน้าที่ของเพิ่นไปพี่น้องเนาะก็บ่ต้องมาพัวพันกับสารดาเนาะเพราะว่าลูกของสารดาเอง ก็เลี้ยงเองได้อยู่พี่น้องเลยตั้งแต่น้อยจนใหญ่แม่เฮาเลี้ยงเฮามาเฮาก็ยังใหญ่เนาะอันนี้สารดาก็เลี้ยงกับพ่อกับแม่กันนะสิไหวอยู่พี่น้องเนาะถึงบ่มีพ่อก็ตามพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ ถึงเด็กน้อยเกิดมาสิบ่มีพ่อก็บ่เป็นหยังพี่น้องเป็นทั้งพ่อและแม่ให้ลูกเฮาพี่น้องเนาะโดย ก็ในเมื่อพ่อเพิ่นบ่อยู่แล้วเนาะเฮาก็ ต้องเลี้ยงเองพ่อแม่พี่น้องเลยโดย โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะหลังจากที่เฮาได้ปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยทางสารดาก็คือสิไล่ไปทุบไปต้มไปแกงแล้วเนาะเพราะว่าทางเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เพิ่นก็สิขึ้นมากินข้าวกินน้ำตอนเที่ยงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกระทั่งสารดากับปอกเปลือกกับบ่หลายๆปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะก็ได้ซำนี้พี่น้องเอ้ยเนาะพอดีแกงกินแซ่บๆตอนเที่ยงเนาะโดย ค่ะพี่น้องเอ้ยทาง สำหรับคลิปนี้กันเนาะทางสารดาก็คือสิได้ลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะโดย ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปของสารดาตั้งแต่ต้นจนจบพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยบ่ข้ามโฆษณาให้สารดาเนาะและเป็นกำลังใจให้สารดาตลอดมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็ขอขอบคุณกับคุณหลายหลายเนาะโดยก็สำหรับคลิปนี้กระทั่งสารดาก็จะขอกล่าวคำว่าสบายดี